ของคอย ได้มาหัวมาดอกในงานขันเจ้าพามาเพื่อคุณพ่อบุญเทพแม่ สุมนบัวงามลอยเอกสุพจน์แม่อำพรแสวงผลคอยนี่เอ้ยคุณพ่อวิโรจน์คุณแม่อิงอ่อนใจยามุนคุณแม่มาบานช้อนบัวงามคุณกิตติสาคุณประภัสสอนแสวงผลนะคุณพงษา คุณสุพรรณสาอัมพราชก้อยนี่เอ้ย นะได้ทำบุญหาญาติผู้ที่ตายไปแล้ว ฉันบ่มีน้อยังแล้ว สิแถมพรได้สอน ส่งอานิสงส์ดอกสวนนี่ให้ไปเชดอกสองทาง ลาสาธุ เด้อ ลาสาธุเด้อคุณตาอ่อนสีเครือชัย คุณพ่อบุญมาคุณแม่ทอนบัวงามคุณพ่อสิเบกบุญมี ลาคุณแม่สำลีแสวงผลนะคอยนี่เออ ลามาเยืงให้เจ้านี่นะเอาบุญไปจาง ย่างขึ้นเบื้องเทิงสวรรค์เอาไปฟันนรกให้บุญเพชรอะไร มัง ลา มังเอาบุญไปจ้าง โยมพิบาลท่านผู้ใหญ่ เด้อแม่เอ๋ย ลาจ้างให้เพิ่นมาไปเบิ่งวิวานปานฟ้าไปก้อยดาลาเบิ่งดาว ลานายโน ตอนนี้คุณพ่อบุญเทพแม่นสุมนเป็นตอน เขียนฮอดเจ้าหลายเด้ ลาพ่อเอ้ยเพิ่นได้สร้างก่อกองบุญกฐินได้อุทิศทานนอข้าวเนียมนะ ลาคุณพ่อเอ้ยคุณแม่ผู้ที่ตายไปเอ้ยมีคุณพ่อน้ำตาอ่อนสีเอ้ยเกลือใจคุณพ่อบุญมา คุณแม่ทอนบัวงามคุณพ่อบุญมี ลาคุณแม่สำลีแสวงผลนี่เอ้ย เอ้ยละในตอนนี้ลูกหลานเจ้า นะมีคุณพ่อบุญเทมาแม่สุโม ร้อยเอกสุโพธแม่อัมพรแสวงผลคุณพ่อวิโรจน์แม่อิงอ่อนชัยมนนะคุณแม่บังชอนบัวงามคุณจิตติศักดิ์บาบานสอนแสวงงามคุณพงสางคุณสุพรรณษาได้กังกองกฐินดี นะ บ้านเลขที่น้อเดี๋ยวนี้เสียงของกันดังอยู่มุงมุง ให้เจ้ามาเด้อ
มาเด้อให้เจ้ามากินข้าวหวานข้าวลูกหลานได้จัดแต่ง มาเด้อ
ลาเจ้านั่นน้อเหลือแต่หูบกระดูกเจ้า เหลือแต่ภาพกระดูกเจ้า มวนลูกเต้าและหลานนาตั้งเอาไว้ข้างกองกฐินน้อเมื่อนี้ บาดเปิ้นไปให้ก็ยังหูว่าเต้ามา น้อแม่น้อน้อพ่อน้อง
มาเด้
ลามนะ
อ
บาดเปิ้นไปจำศีลนะจำพรก็ยังโง่ว่าเต้าบ้านนะบาดว่าเปิ้นไปวาดน้อจังหันเปิ้นก็ยังโง่ดอกเต้าคง บาดว่าดวงวิญญาณ
มาเด้อแม่ใหญ่พ่อใหญ่เอ้ย มากองบุญกองทานในมื้อนี้
ลานาย ตอนนี้คุณพ่อน้อบุญเทพแม่สุมนกินอดเจ้าหลาย ลูกหลานและลูกชายคอยมือนั้นมือนี้อยากเห็นหน้าก็บ่เห็นแน่นอนนะมาเอาบุญไปถอนนะหรือว่าพ่อกำลังนอนในเฝ้าตื่นเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ ลาให้ตื่นมาทาแป้งว่าแต่งตัวแต่งตัวน้อโกโก้ ใครเป็นเมืองเมืองสวรรค์ไปเมืองฝูงเทวาอยู่สวรรค์วิมานกว้างนาลาลาให้เจ้าไปสมดวงจันทร์จ่าเวหาฟ้ากว้างใหญ่เด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อไปอยู่น้ำเทพตอนไต้บอนตะการนะ ลาคิดเอ็นเด้อ ลาเกียเด่นเข้าตั้งแต่เกียละเมื่อมีชีวิตเจ้ายังเป็นคนได้แห่งพาเจ้าได้คอยอาศัยแพงงากับผองมวยนะบาดวัดเจ้าป่าน้อลูกน้อยลานเลนเป็นกำบากำพอยน้อเป็นเป่า นะลาของน้ำเหมือนน้ำสารก็เป็นเป่า เบิ่งแต่ห้อยมือเจ้า ลำลำแยงแต่อ้อยมือเจ้านอพ่อน้อง ลาคุณแม่เอ๋ยกันเจ้าไปบ่ได้สร้างไก่ก็ให้ได้สร้างไก่เด้อพ่อเด้อละมังป่าให้ลูกไว้เป็นกำพร้านอกำพ้อยละต่อกลางคืนได้คิดเห็นหน้ากลางเว้นมายังลูกอยู่หัวบอนเมื่อนี้ลูกหลานน้องกินหอดเจ้า เมียคุณพ่อบุญเดมแม่สุมนเป็นเข้าเป็นประธานน้อกินอดเจ้าจึงได้แต่งกองบาลาคือกองกฐินน้องน้องในมือนี้ ลานายตอนนี้ลูกหลานก็ได้แต่งพระเวนเข็นประสงค์ว่าสิทำบุญหาเจ้านะว่ามาเด้อ
มาเด้อไม่ไงพ่อไงเอ่ย มาเอากองบุญกองด้านลูกหลานแต่งให้หมดนี่ เอ้ยไม่ไงพ่อไงอ่อนสีเอ่ย
ลามาเด้อคุณตาอ่อนสีเครือชัยคุณพ่อบุญมาคุณแม่ตอนบัวงามก้อยนี่เอ่ยคุณพ่อบุญมีคุณแม่สำลีแสวงพล ลามากินข้าวในพระเว้นที่ลูกหลานได้ตกแต่งมามีทั้งปลา ห่วมถ้วยกินกล้วยว่าห่วมเครื่องนะมีทั้งแกงอ้อมขวาขนมต้มกูซื้อแนวว่ามีทั้งปลาดอกปิ้นปิ้งผสมจำว่าแจ่วบอง ลานายมื้อนี้ นอ ลาเพิ่นแต่งกองพลาคันแม่นเดือนเมื่อในเจ้าขี้มา ซ้ำซ้ำมาเด้อคันแม่นเดือนดามให้เจ้าขี้มาพาย กายลมมาอยู่ไว้ไว้ คันแม่นวิญญาณเจ้ามาหอดในเจ้าอย่าได้ค่าคอ ก่อยามนะคันว่าพอมาถึงฝ่ายาสิข้านอไปไม่นะเด้อพ่อเด้อ ลานายตอนนี้ดวงวิญญาณก็มาฮอดแล้ว ฟังเทศกันฟังธรรมรับศีลแล้วนะ อนุโมทนาท่านแล้ว โอ้เมื่อเอิ้นเศร้าจังขึ้นกลับเด้อพ่อเดิมนะขอให้พระลาน้อได้อยู่ทรงในเมื่อนี้น้อมาทรงผ้าแผ่ไม้ดอกแผ่ว่าเครื่องได้อย่าทำพร้อมนะ ลาพ่อเอ๋ยน้อสังขารโลกมันบ่เที่ยงมันสัญญาตั้งว่าต่อบนเด้อพ่อเดิมนะการบ่มา ถึงแล้ว จงความอนุโมทนา ว่า สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ดวงวิญญาณของเจ้าให้สุขยิ่งนะลูกหลานอยู่ทางบีตนเจ้าอย่าห่วงห่างกองพลากฐินในเทื่อนี้ถวายพาดอกเงินส่งนะเป็นอานิสงส์น้อยเจ้าพ้นอบายภูมิดอกทั้งสี่ ให้พ่อและแม่จง มีสุขน้อยยิ่งล้นกองบุญสร้าง สู่ วิมาน เอเอ เดินเดิม สาธุอนุโมทามิ
มนต์อาจารย์ได้ อาจารย์มหาไกรศรีได้เทศมัทที่ปั่นตายให้น้อยออกฟังเนี้ยจักหน่อยกันหน่อยเอาจักหน่อยมัทที่จังสรา
เอา
เอาจักหน่อยเนี่ย
เอา
อืม
สร้างว่าแต่บัดนี้
<laughs> จังล่า
มาติเทศได้
เออจักหน่อย
บ่
อืม ถ้าได้มาปีหน้าอีกกันว่า
ว่าติเตยว่าจังได๋ก็ว่างั้นดีไหมลืมละ
เต้ยก่อนหมอเต้ยกันก็จังเต้ย
เอา เอาฟังจักนิดจักหน่อยเนาะ
เอาจักค่าค่าเตานี่ก็ได้ดอกค่าคอมรอนี่ก็ได้ ไม่เอาหลายดอก
บอกพวนบานเจ้าจางตายบ้านนี้แม่มาตาย ในกลางดงดอนดานดาวดาวแล้วดานดังเลือง สร้างกินดีวานเจ้ามันที่ จางตายเจ้าจงคืนเมื่อตายอยู่ในเมืองแก้วลานเมืองแก้ว อ่านปาเสสายตุตรนาคร บาวรเดียลานดานแล้วกุมพี นี่จางตานภาสารตังเจิงรังสากรนะพระวรพิกินลิจานาแล้วมี ตนว่าหูปราชสีจามรีมอมไม่ เนียนอมเต้นละเต้นแล้วตาย ตายเต้นละเต้นแล้วตายตายตายเต้นละเต้นแล้วตายนะเป็นดังเครือลาย มังกรเครือลายลานจ้างกำพาเอาซ้ำนี่น้อยยมเมเนาะ จะอยากฟังก็พลบุญเดือนสี่
นี่ นะ โอว่าสมควรการ สนา อำลา จากจำต้องพรากห่างเหสเนหา บุญของลานนี้มาน้อยต้องจำพรากจากยมปลายมมาโอ ยมจ้า ลาก่อนสนองใจ ฝากอะไรแต่เพียงนี้ สมพอที่มีงานหน้าพ่อกัน